ในส่วนของ Button Menu ครับ จะมีเมนูอยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับ มาดูตัวแรกกันก่อนในส่วนของ Setting ตัว Setting เนี่ยเราจะมาตั้งค่าก็คือจะเป็นตั้งชื่อได้นะครับ Title คือการตั้งชื่อ Status คือสถานะของตัวตัวเพจหรือหน้าเพจหรือหน้าบทความของเรานะครับ ถ้า Draft นี่ก็คือแบบร่าง Pending Review ก็คือรอรอดูนะครับ Private นี่ก็เป็นแบบว่ากำหนดให้เป็นส่วนตัวนะครับ แล้ว Publish ก็คือเผยแพร่นั่นเองนะครับ แล้วเรายังสามารถใส่ค่าในส่วนของ excerpt หรือว่าคำเปรยตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ในส่วนของ featured image ได้ ตรงนี้ hide title เนี่ยเราสามารถกำหนดเป็น yes หรือ no ก็ได้ ถ้ากำหนดเป็น yes ครับ ก็คือเป็นการซ่อน เป็นการซ่อน title นะฮะ แล้วก็ตัว page layout ตรงนี้จะเป็นการวางตัวหน้า layout ของของของหน้าที่เราทำการสร้างนะ ปกติผมก็ใช้ default ถ้าเป็น Elementor Canvas เนี่ย Canvas แปลว่าผืนผ้านะครับ นั่นหมายความว่าจะเป็นหน้าแบบโล่งๆเลยนะฮะ จะไม่มี footer จะไม่มี header แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ Element Elementor Full Width ตรงนี้ครับ ก็คือจะมี header กับ footer อย่างเดียว ส่วนตรงกลางเนี่ยจะไม่มีเนื้อหาอะไรนะครับ อันนี้ก็ใส่เพิ่มเติมเอาเองนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือในส่วนของธีม อันนี้ก็จะเป็นดึงเทมเพลตจากธีมนั้นๆนะฮะ แต่ว่าตรงนี้โดยปกติผมก็จะใช้เป็น default